สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้เรื่องการสร้างทางเรขาคณิต เรื่องเส้นขนานอันที่สองนะครับ รอบที่แล้วที่เราเรียนกันไปเรื่องเส้นขนานครับ คำว่าเส้นขนานคือเส้นที่ มันมีระยะห่างเท่ากันตลอดแนว คือถ้าเอาไม้บรรทัดไปวางเนี่ย ทั้งสองเส้นเนี้ยมันจะมีระยะห่างเท่ากันเท่ากันเท่ากันตลอดแนว เช่นเดียวกับถนน เช่นเดียวกับโต๊ะ เช่นเดียวกับจอทีวีครับ มันจะมีเส้นที่มันมีระยะห่างเท่ากันตลอด ซึ่งถ้ามันมีการระยะห่างเท่ากันนี้เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า ซี ดี เส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง เอ บี ครับ เขียนอย่างนี้นะโดยการใช้ slash slash มาดูรูปต่อไปนี้ก่อนครับ เพื่อทำความเข้าใจตรงกัน รูปแรกขนานกันไหมครับ เส้นสีส้มที่เห็นสองเส้นนั้นขนานกันหรือไม่ ไม่ขนาน เพราะมันเอียง เพราะตรงเพราะมันเอียงตรงนี้กับตรงนี้มันดูห่างไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เราก็เลยบอกว่าไม่ขนาน อันที่สอง ไม่ขนานครับ เพราะมันกากบาทกันเลยไขว้กันอย่างนี้ไม่มีทางขนานแน่นอน อันที่สามครับ ขนานกัน อันที่สี่ เท่ากันไหม อ่ะขนานครับ อันที่ห้า สังเกตดีๆว่าตรงนี้มันดูแคบ ตรงนี้มันดูกว้างกว่านิดนึง อันนี้ก็ไม่ขนานครับ อันสุดท้ายล่ะ สั้นยาวไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวบางคนบอกว่ารูปบางอันมัน มันยาวเท่ากันหมด รูปนี้มันสั้นยาวไม่เท่ากัน ครูบอกแล้วว่าคำว่าขนานคือสองเส้นนี้มันห่างเท่ากันตลอดไหม ถ้าเท่ากันตลอดก็คือขนานครับ คราวนี้ในเรื่องของเส้นขนานนั้นเรามีเรื่องอยู่ว่า ถ้าเราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเส้นนั้นขนานกันอ่ะ มันจะต้องอาศัยสองหัวข้อต่อไปนี้ คือหนึ่ง มุมภายในฝั่งเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในฝั่งเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบคำว่ามุมภายในคือเห็นเส้นสีชมพูนี้ใช่ไหมครับ มุมอะไรก็ตามที่อยู่ในเส้นสีชมพูถือเป็นมุมภายใน คำว่าฝั่งเห็นเส้นสีน้ำเงินนี้ใช่ไหมครับเส้นสีน้ำเงินนี้คือแบ่งฝั่งออกเป็นซ้ายกับขวา มุมภายในมุมภายในฝั่งซ้ายหรือมุมสีส้มที่เราเห็นนี้ถ้าเอามารวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปลว่าเส้นตรงนั้นขนานกัน เช็คเช่นเดียวกันถ้าเอาถ้าสมมุติเรารู้ฝั่งขวารวมกันแล้วปรากฏว่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันก็แปลว่าเส้นตรงสีชมพูที่เห็นนี้เป็นเส้นที่ขนานกัน ในขณะเดียวกันก็มีอีกวิธีหนึ่งในการหาว่ามันขนานกันหรือไม่ คือเราพิจารณามุมแย้งครับ มุมแย้งคือมุมนี้ มุมสีเขียวที่เห็นนะครับ เป็นมุมแย้งกัน เป็นมุมภายในที่อยู่คนละฝั่ง มุมภายในที่อยู่คนละฝั่ง ไม่ไม่ใช่ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เพราะซ้ายขวาแบบนี้ อันนี้มันกว้าง อันนี้มันแคบ มันต้องไม่เท่าอยู่แล้ว ต้องเป็นมุมภายในที่อยู่คนละฝั่งแบบนี้ และต้องมีค่าเท่ากัน คือสีเขียวที่เราเห็นเนี่ยมันมีขนาดมุมเท่ากัน ในขณะเดียวกันมุมอีกสองมุมนี้สีชมพูที่กระพริบนี้ ก็เป็นมุมแย้งเช่นกัน มุมแย้งอยู่คนละฝั่ง เป็นมุมแย้งที่อยู่คนละฝั่ง และมีค่าเท่ากัน ถ้าอย่างนี้แปลว่าเส้นตรงสีชมพู ขนานกันครับ ขนานกัน ที่สำคัญที่อยากจะเสนออีกอันหนึ่งคือมุมอันนี้ครับ เมื่อกี้มุมตรงนี้แย้งกับมุมนี้ใช่ไหมครับ มุมตรงนี้แย้งกับมุมนี้มีค่าเท่ากัน มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้มันเป็นมุมตรงข้ามกัน สมสมบัติของมุมตรงข้ามคือมีขนาดเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากัน เช่นเดียวกัน มุมนี้กับมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากัน เช่นเดียวกัน มุมนี้กับมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากัน และมุมนี้ก็เช่นกันครับ มีขนาดเท่ากัน เท่ากันตามคู่สีนะครับ เขียวเท่ากับเขียว ฟ้าเท่ากับฟ้า ชมพูเท่ากับชมพู เหลืองเท่ากับเหลือง แต่ถ้าเกิดสองเส้นเส้นสีชมพูนี้มันขนานกันจริง คุณสมบัติที่จะเกิดขึ้นคืออย่างนี้เลยครับ คือมุมสีเขียวที่เราเห็นทั้งหมด ย้ำนะ ถ้าเส้นสีชมพูนี้มันขนานกัน มุมสีเขียวทั้งหมดจะต้องมีขนาดเท่ากัน เช่นเดียวกันกับมุมสีเหลืองครับ ก็ต้องมีขนาดเท่ากันเช่นกัน พูดง่ายคือมุมนี้ หนึ่ง สี่ ห้า แปด มีขนาดเท่ากันหมดทุกมุม ถ้าเส้นสีชมพูมันขนานกัน หรือ สอง สาม หก เจ็ด มีขนาดเท่ากันครับ เราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่า โจทย์ข้อนี้เขาให้มุมภายในมาแล้ว เขาให้มุมภายใน มุมภายในฝั่งเดียวกัน ถ้ามุมเขาให้มุมภายในฝั่งเดียวกันนี้ เราก็แค่จับสองมุมนี้มาบวกกันนะครับ มาบวกกัน ถ้าสุดท้ายมันบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าเส้นสีชมพูขนานกัน มุม G F B มีค่า สามสิบเจ็ด ครับ ที่โจทย์กำหนดนะครับ เป็นมุมภายในฝั่งเดียวกัน มุม A B F หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมภายในฝั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้าบวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็ต้องขนานกัน สามสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ได้หนึ่งร้อยแปดสิบพอดีครับ เพราะฉะนั้น เส้นตรง จี อี ขนานกับเส้นตรง เอ ดี โดยเขียนสัญลักษณ์ได้อย่างนี้ จี อี slash slash เอ ดี ครับ ดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เขาถามว่าเส้นตรง บี ซี หรือ ซี บี เรียกได้สองอย่าง บี ซี หรือ ซี บี ขนานกับเส้นตรง ดี เอช หรือไม่ หลักการก็คืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เขาให้มุมมาสองมุม มุมที่ว่านี้มุมหนึ่งเป็นมุมภายนอก มุมหนึ่งเป็นมุมภายใน อยู่ฝั่งเดียวกันแต่ไม่ใช่มุมประชิดกันนะคือมันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าตามหลักการแล้วของเส้นขนาน ถ้าเส้นสีชมพูนี้มันขนานกันจริง สองมุมนี้ต้องมีค่าเท่ากันครับ แต่อย่างที่เห็นมุม จี เอ บี ได้หนึ่งร้อยสามสิบแปด มุม เอ เอฟ เอช ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าตามหลักการที่มันขนาน ถ้าสองมุมนี้เท่ากัน มันจึง ถ้าสองมุมนี้มันเท่ากัน มันจะขนานกัน แต่กรณีนี้มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เส้นตรง ซี บี กับเส้นตรง ดี เอช ไม่ขนานกันครับ สัญลักษณ์ไม่ขนานก็คือขีดขีดก็คือ slash สองอันเมื่อกี้แล้วมันมีขีดค่านิดนึงนะครับ มันแปลว่าไม่ขนาน มาโจทย์ข้อนี้บ้างครับ จากข้อนี้เขาให้มุมมาสองมุมเหมือนเดิมครับ ถามว่าเส้นตรง จี ซี กับ เอช ดี ขนานกันหรือไม่ ในกรณีนี้มุมที่เขาให้มาเป็นมุมภายในและอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย ถ้าเป็นมุมภายในและอยู่ฝั่งเดียวกัน หลักการก็คือเราเอาเลขมุมภายในที่อยู่ฝั่งเดียวกันนี้ มาบวกกัน บวกกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงจะถือว่าสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ เราก็ได้เอามาบวกกันเลย คราวนี้ครูไม่เขียนเลขมุมแล้วนะ เรารู้อยู่แล้วว่านี่นี่คืออะไรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกสี่สิบสาม ได้หนึ่งร้อยแปดสิบพอดี เพราะฉะนั้นเส้นตรง จี ซี ขนานกับเส้นตรง ดี เอช ครับ มันเรียกสลับกันได้นะ เอช ดี หรือ ดี เอช ก็ได้ จี ซี หรือ ซี จี ก็ได้ครับ ดูข้อนี้บ้างครับ ข้อนี้คือเขาให้เส้นตรง เอ ดี กับ เอช บี กับ อี ซี มา แล้วคราวนี้ก็ถามว่าเส้นตรง เอ ดี ขนานกับ เอช บี ไหม สีฟ้าสีชมพูที่เราเห็นเนี่ย ซึ่งถ้าดูจากตาเปล่า มันก็ชัดเจนว่ามันไม่ มันไม่ขนานหรอก แต่ว่าคือเราต้องทำการพิสูจน์แบบคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นคือเราดูด้วยตาคงไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือเรามาดูมุมสองมุมที่เขากำหนดมาให้ก่อนคือ E G A เขาให้มา แปดสิบห้า H F C ให้มา เจ็ดสิบห้า และคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันหรือไม่ หลักการก็คืออย่างที่บอกครับคือเราจะหามุมภายในทั้งคู่ แล้วเดี๋ยวเอามาบวกกัน พอบวกกันปุ๊บได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปลว่าเส้นสีชมพูขนาน หรือ หามุมใดมุมหนึ่ง และเทียบกับอีกมุมที่เหลือ ซึ่งในกรณีนี้คุณจะทำวิธีนี้ครับ คือหามุมนี้ หามุมนี้ แล้วเทียบว่าถ้าหามุมนี้ออกมาแล้วเนี่ยไล่แล้วเนี่ย เทียบว่ามันเท่ากันไหม หลักการนะครับ มุมในกับมุมนอกฝั่งเดียวกัน ต้องมีค่าเท่ากัน มันจึงจะขนาน มุมใน มุมในกับมุมนอกต้องเท่ากัน มันถึงจะตอบถ้าเท่ากันแปลว่าเส้นสองสีชมพูสองอันนี้ขนานกันนะครับ แล้วคราวนี้ถามว่ามุมนี้หาอย่างไร มุมตรง E G F ตรงนี้ E G F มีค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ E G A มันมีอยู่แล้ว แปดสิบห้า ตรงนี้ E G F มี หนึ่งร้อยแปดสิบ E G A มีอยู่ แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราหาตรงนี้ก็ต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบห้า ถูกไหมครับ ก็คือจะได้ว่า A G F เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือเส้นนอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ E G A ก็คือจะได้แบบนี้ E G A ก็มีค่า แปดสิบห้า ลบกันเหลือ เก้าสิบห้า เพราะงั้นเราจะได้มุมนี้มีค่า เก้าสิบห้า ครับ แล้วมุมนี้ มีค่าเท่ากับมุมนี้หรือไม่ ถ้าไม่เท่า ก็แปลว่า มันไม่ขนานกันครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google ใน Google Form ด้วย เอ่อ ก็คราวนี้โจทย์มันจะมีความหลากหลายนิดนึง อาจจะมีทั้งแบบกากบาทแล้วมีแบบทั้งแบบเติมนะครับ ก็ทำกันให้ทำกันได้ให้ถูกเกินครึ่งนะ แล้ว เอ่อ ถ้าใครที่ยังไม่ทำของอันที่แล้ว ให้ทำตามด้วยนะครับ เพราะว่ามีบางคนยังไม่ได้ส่งนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ